ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่ บาเยิร์นนะครับมิวนิกนะครับ พบกับ โวล์ฟบวกนะครับ <coughs> คู่นี้นะครับเตะกันนะครับในเวลา 02:00 นะครับ 30 นาทีนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> ทางเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีตามทรงนะครับของศักยภาพทีม ที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ10เกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยมาได้ถึง8เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ ทีมเยือนนะครับโวล์ฟบวกนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกมในลีกนะครับ10เกมหลังสุดเป็นการชนะ2เสมอ1และแพ้ถึง7เกมด้วยกัน และเกมนี้นะครับโวล์ฟบวกนะครับเอมพวกเขานะครับจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ก็ต้องบอกว่าดูเป็นงานที่หนักแน่นอนนะครับเพราะเกมนี้พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงนะครับของลีก และถ้าเทียบกันดู จากทั้งในเรื่องของ ฟอร์มในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับและศักยภาพทีม โดยภาพรวมของ2ทีมนี้กันดูนะครับ มองว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่ก็ยังดูเหนือกว่านะครับอยู่เยอะในทุกๆมุมทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มและน่าจะลุ้นให้ยิงทะลุ แรงต้านนะครับได้ด้วยนั้นมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้นะเห็นควรเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ นอกจากศักยภาพทีมและขุมกำลังตัวผู้เล่น ภาพรวมนะครับจะดูแกร่งกว่าเยอะแล้วนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับในลีกช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ทรงของพวกเขาก็ ถือว่าดูดีกว่านะครับทางด้านทีมเยือนที่แพ้ไปถึง7เกมจาก10นัดสุดหลังสุดนะครับ ในลีกอยู่เยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับเกมนี้เชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มและน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคืนนี้นะครับชนะแน่นอนครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ